เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RBC RunningBroadcaster คนเดิมเช่นเคยครับ โดยนะครับวันนี้จะมาแนะนำตัวละครหลักของผม วันนี้เราจะมาสอน สาม อย่างเนาะ คือแนะนำตัวก่อน แล้วก็สอนเรื่อง การหาปาร์ตี้ แล้วก็สอน เรื่องการเก็บของอ่าเป็นสาระสำคัญเลย โดยขอแนะนำตัวก่อนครับว่า อันนี้คือตัวละครหลักของผมเอง TheLostPhantomKnight Guild The Legacy RBC ครับ คือถ้าใครสนใจจะเข้ากิลก็เข้าไปที่กลุ่มเนาะ เข้าไปที่กลุ่ม RBC Team แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการดึงเข้ากิลเอง การจะเข้ากิลของเกมนี้ได้นั้น คุณจะต้องเลือกสีเดียวกันกับผมซะก่อน ซึ่งสีของผมตอนนี้ น่าจะนี่ครับ นี่ เลือกสีแดงครับ Crimson Legend Legion ผู้ผิด Legend มันตำนาน Crimson Legion ครับ ก็คุณต้องเลือกสีแดงเหมือนผม คุณถึงจะอยู่กิลเดียวกับผมได้ ถ้าไปเลือกสีอื่นมันจะรับเข้ากิลไหมนะครับ เกมนี้คือระบบกิลเขาจะแบ่งเป็นฝ่ายให้เลือก ถ้าเราเลือกฝ่ายสีแดง เราก็จะต้อง ทำกิลที่เป็นแบบในกิลเราจะมีแต่สีแดงเท่านั้น ถ้าเราเลือกฝ่ายสีน้ำเงิน ในกิลเราก็จะเป็นสีน้ำเงินเท่านั้นเนาะอ่าพูดง่ายๆก็คือถ้าจะมาอยู่กับผมต้องเลือกสีแดงครับ Crimson Legion ซึ่งจะสามารถเลือกได้ตอนประมาณเลเวล สิบสี่ สิบห้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม ตอนนี้ตัวละครผมเลเวล สิบแปด ก็ศึกษามาพอสมควร อ่า ทีนี้ อ่า ยังอาจจะยังไม่ เกมนี้รายละเอียดเยอะมากครับ โดยผมจะเอาสาระสำคัญที่น่ารู้มาก่อนเนาะ อ่า อย่าลืมนะครับ วิธี add ชื่อผมพูดแนะนำอีกทีหนึ่ง ตัวผมชื่อ TheLostPhantomKnight ต้องพิมพ์ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตามนี้เป๊ะๆเลยนะครับ ถึงจะ add ได้ ให้กด เอฟ สี่ ครับ เอฟ สี่ เอฟ สี่ ขึ้นมา นี่จะเป็น list รายชื่อ อันนี้คือรายชื่อเพื่อนที่ on อยู่ Server Juval นะครับ ให้กดตรงนี้ครับ Find Friend ปั๊บ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพื่อนลองไว้ตรงนี้ ต้องพิมพ์ให้ถูกทุกตัวนะครับ ตัวหลักตัวใหญ่ตัวเล็กให้ถูกหมด The Lost Phantom Knight ถ้าพิมพ์ถูกจะสามารถหาเจอได้ แต่นี่คือมันเป็นตัวผมเองเนาะ มันก็เลยไม่เจอ พิมพ์ให้ถูกทุกตัวแล้วแล้วมันจะขึ้นชื่อตรงนี้ครับ แล้วเรากด add friend แล้วเขาตกลงก็จะอยู่ตรงนี้ คนที่กด add ไป คนคนที่จะรับ add อ่ะ ให้สังเกตที่ มุมขวาล่างของจอ ซึ่งมันจะมีไอคอนขึ้นมาให้เรากดรับเพื่อนเนาะ อ่า นี่คือวิธีการ add friend คร่าวๆ หลังจากนั้นก็จะทำอะไรกันก็แล้วแต่ในฟังก์ชันนี้เลยครับ เอฟ สี่ นะครับจำไว้อย่าลืมครับ เอฟ สี่ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู เอฟ สี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอฟ สี่ นะครับ เอฟ สี่ อ่า ทีนี้ จะรีวิวเรื่องการ ลงไม่ใช่ลง dungeon เออลง dungeon แหละถูกแล้ว แต่ว่าวิธีการหาปาร์ตี้เราจะทำยังไงล่ะ ภาษาอังกฤษไม่แข็ง เราจะเราจะเข้าปาร์ตี้ได้ยังไงอะไรยังไง ไม่ยากครับ เริ่มแรกเราต้องมีเลเวลสิบห้าก่อนถึงจะทำถึงจะเปิดระบบตรงนี้ให้ได้ ให้เรากด เอฟ แปด ครับ เอฟ แปด จำนะครับ เอฟ แปด ปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้มาเห็นไหมครับ คุณต้องการเข้าล็อบบี้ dungeon หรือ Battleground ไหม ก็กด Confirm ครับ ปั๊บ มันจะดึงเราเข้าไปเลยครับ เป็นหน้าล็อบบี้อ่าเดี๋ยวคอยดูกันครับว่ามันมีดีอะไร ระบบเกมเกมของเกมเนี้ยเขาทำมาดีมากเลยนะ ในการหาคน อ่ะดูนะครับ มันอาจจะอธิบายยากเนาะ แต่ว่าผมจะสรุปแต่สาระสำคัญให้เข้าใจง่ายๆ เริ่มจากดูที่แชท มุมซ้าย เห็นไหมว่ามันมีสองแชทบนกับล่างถูกไหมครับ ไอ้แชทบนเนี่ย พูดให้เข้าใจง่ายๆเนาะ เดี๋ยวผมเอาแชทล่างก่อนดีกว่า แชทล่างเข้าใจง่ายกว่า แชทล่างก็คือการพิมพ์คุยกันในล็อบบี้นี้ อย่างสมมุติว่ามีคนอื่นทั้งหมดทั้งมวล สมมติมี หนึ่งพัน คนเข้ามาในล็อบบี้นี้ ก็คือเขาจะสามารถใช้แชทข้างล่างเนี่ยครับ มุมล่างซ้ายเนี่ยคุยกันได้ในล็อบบี้ คือยังไม่ยังยังไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะ เข้ามาล็อบบี้แต่ว่าเป็นล็อบบี้ของใครห้องใครห้องมันเนาะ อันนี้ล็อบบี้ของผมห้องที่ สองสองห้าสี่ศูนย์เก้า ดูที่มุมบนซ้ายมือเนาะ นี่คือรหัสห้องผม เราจะสามารถคุยกันแบบข้ามห้องได้โดยที่ใช้แชท ทางมุมซ้ายล่างนะครับ ส่วนไอ้แชทมุมซ้ายบน ที่มันเป็นรูปคนจุดๆๆเขียนว่า Recruit Party Member เนี่ย ตรงเนี้ยมันคืออะไร ตรงเนี้ยมันคือการบีบบีบให้เล็กลง ให้ช่องแชทเล็กลง เอาเฉพาะดันที่มันตรงกับที่เราจะไปเท่านั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาให้ดูเลย เริ่มจากเรามาดูที่จอที่มุมมุมขวาครับ มุมขวาตรงกลางเนี่ย ให้เรากดติ๊กถูกที่ available dungeon ตรงช่องเล็กๆเนี่ย ปั๊บ มันจะขึ้นมาว่ามี dungeon ไหนที่เราลงได้มั่ง อ่า เราก็ดูในเลเวลเราที่เราอยากจะไป อ่า สมมติผมจะไป dungeon นี้ครับ เลเวลสี่สิบ เอ้ย เลเวลยี่สิบ ต้องการเลเวลยี่สิบ ก็กดติ๊กทีหนึ่งปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นมาละ นี่คือ dungeon ที่ผมจะไปเนาะ ผมจะไปแบบหกคนหรือสี่คน ปาร์ตี้นี้ได้สูงสุดหกคน ต่ำสุดสี่คน อ่ะ ผมไปหก ผมก็ติ๊กหก ติ๊กไว้หกนะ หาเลือก dungeon Battleground ยังไม่ต้องสนใจครับ Battleground เป็นของเลเวลห้าสิบ ตอนนี้เรายังไม่ได้ เรายังไม่ใช่เลเวลห้าสิบ เราก็สนแค่ dungeon อย่างเดียว อ่า อันนี้ Allow Duplicate แปลว่าเราสามารถอนุญาตให้ในปาร์ตี้เราเนี่ย สามารถเป็นอาชีพซ้ำกันได้ อ่า ตรงนี้เป็น เป็นอะไร เป็นระบบที่ดีมาก ถ้าสมมุติเราแบบไม่อยากให้แบบปาร์ตี้เราซ้ำกับใครอ่ะ เราก็ติ๊กออกก็ได้ มันก็จะมีคนที่เข้ามาห้องเราอาชีพไม่ซ้ำกันเลย อ่า นี่ผมติ๊กไว้ผมไม่แคร์ครับ เอาซ้ำกันได้ ส่วนอีกอันนึง Allow Join ก็คือหมายถึงว่าอนุญาตให้คนอื่นน่ะมันหาห้องเราเจอ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตรงสำหรับสำหรับหน้าจอมุม ขวาเนาะ อันอื่นๆก็เป็นแบบการจัดเรียงข้างล่างครับจัดเรียงระดับอะไรนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะบางดันมันจะเยอะเราก็ต้องมีการเรียงลำดับกันนิดนึงอ่าอะไรประมาณนั้น ช่างมันครับเอาเป็นว่าตอนนี้ผมเลือกได้แล้วผมจะลงดัน Blackclimb's Narrow นะครับ พอเราเลือกดันได้ปุ๊บเราจะมาดูว่าใครลงกับเราบ้างอ่ะเรามากดตรงนี้ครับดูที่แชท ของมุมซ้ายบนนะครับเห็นไหมกดตรง Party Mode นะเราเลือก dungeon หกคนอ่าดันอะไรล่ะดัน Blackclimb ปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะ list ออกมาให้เลยติ๊กออก มันจะ list ออกมาให้เลยว่าคนที่จะลงดัน Blackclimb มันมีใครบ้างเห็นไหม เราสามารถติ๊กออกก็ได้แต่ถ้าสมมติเราจะเอาแบบอันนี้เป็นพวกแบบ เป็นตัวบีบให้แบบให้เล็กลงอีกเนาะ อ่า ทีนี้ก็คือในช่องแชทเราตอนนี้โอ้ย ช่องแชทมุมบนซ้ายก็จะเป็นปาร์ตี้ที่แบบลง Blackclimb ครับอ่าเราก็พิมพ์ไปว่า อ่าต้องการ หนึ่งทับห้าตอนนี้เรามีเรามีเรามีอยู่ อ่าหกคนหนึ่งทับหกอ่ากดปุ๊บ นะจะชื่อขึ้น TheLostPhantomKnigth เห็นไหมขึ้นตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นรหัสห้องซึ่งคนที่เขาเห็น เห็นข้อความของผมเนี่ยเขาสามารถคลิกจอยได้ตรงจากตรงนี้เลยครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมาละเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนี่คือเขาคลิกจอยเข้ามาจากตรงนี้เลยเพื่อมาห้องผมเลย อ่าอันนี้คือเราจะ เป็นในลักษณะเรา
Your party member has left the party.
เป็นหัวห้อง รอ คือรอคนเข้าห้องเฉยๆแต่ถ้าสมมติว่าแบบโอ้อย่างนี้แบบคนมันไม่ค่อยเข้าเลยล่ะสมมติว่าแบบทุกคนคิดเหมือนกันหมดเลยคีย์คีย์เหมือนกันหมดเลยรอจะคนเข้าเหมือนกันหมดเลย ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีใครเข้าสิ รอเป็นชั่วโมงเลยสิถูกไหมไม่ยากครับนี่ แอล เอฟ พี Look for Party เป็นการหาปาร์ตี้แบบอัตโนมัติกดไปเลยครับปึ๊บ
Looking for a dungeon.
อ่า ก็คือเขาจะหา ทีมให้เราเลยครับ ว่าคนที่จะไปเนี่ย ทีมที่จะไปกับเราอ่ะมีใครบ้างเป็นแบบระบบ auto party เห็นไหม เห็นไหมครบเลยดูดูที่จอ ด้านซ้ายมุมบนครับมุมซ้ายบนเห็นไหม <laughs> หกคนครบเลย คือผมไปเป็นคนสุดท้ายพอดีมันก็เลยดึงเข้าไปแบบทีเดียวมา เจอได้ทันทีเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ พอเรามาห้องนี้เป็นห้องเตรียมครับห้อง standard เห็นไหมไม่ต้องรอก็ได้ครับให้ระบบปาร์ตี้หา auto ก็ทำได้ครับ อ่าอันนี้เป็นห้อง standard ก็จะมีตรงนี้ก็คือร้านขายของคลัง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกองไฟกองไฟนี่มีดีตรงที่ว่าเวลาเราจะซ่อมอาวุธเราต้องมาตรงกองไฟครับ เดี๋ยวซ่อมอาวุธ อย่างเงี้ยเห็นป่ะเราต้องอยู่ใกล้กองไฟแล้วถึงจะซ่อมอาวุธได้เอาตอนนี้เขาเข้าดันกันหมดแล้วผมต้องรีบไปแล้วครับอันนี้ก็คือเป็นประตูดันครับเริ่มดันครับเข้าไปครับเอาหัวชนเข้าไปครับมันก็จะดึงเข้าไป อ่า จบครับนี่ก็คือเป็นการรีวิวเกี่ยวกับการหาดันสร้างห้องอ่าประมาณนั้นถ้าเพื่อนจะเข้ามาห้องเราเราจะทำยังไงเราตี้กันก่อนไงตี้กันก่อนเราก็ค่อยเข้ามาก็ได้ครับเอาหัวห้องกดเข้ามาเขาก็จะถูกดึงเข้ามาหมดเลย หรือถ้าสมมติเรายังไม่ได้ตี้กันเราก็บอกรหัสห้องเราให้เพื่อนเรา พอเพื่อนเรารู้รหัสห้องปุ๊บเขาก็จะพิมพ์รหัสห้องเรา search เข้ามา ในช่องค้นหาห้อง find room ก็จะสามารถเข้ามาได้ครับ ไม่ยากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปสอนให้อีกทีนึงครับวิธีการ find room อันนี้เดี๋ยวลงให้ดูก่อนว่า มันมีระบบอะไรยังไงบ้างเนาะ เข้าไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย โหมันไปกันไกลมากเลย
A party member has been defeated.
ครับ งง อ๋อ ประตูปิดอยู่นี่หว่า อ้าวตายซะงั้น โอ้มันตีแรงครับนันนี้ค่อนข้างยาก อันนี้เป็น item หรือเปล่าถ้าเป็น item จะดีมากผมจะได้สอน การ loot ของ อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ คือ item ของเกมเนี้ยเวลามันชิบหายตายแน่เลยกู อ่ะดีเหมือนกันตายแล้วจะได้รู้ว่ายังไงต่อ เดี๋ยวแป๊บนึง น่าจะไม่รอดน่าจะโดนตีตายครับผม หัวใจหัวใจเร็ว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  ตายไหมหลบได้เหรอหรือยังไง จอแดงมาเลยกูเอ้ย พวกไปไม่รอกันเลยว่ะ เออเพื่อนรีบไปไหนกันนะโอ้ ไม่รอกันเลย ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงทีมแล้ว ใจล่มๆใจล่มๆ อ่า ไม่เก็บของกันเหรอวะ ไม่เก็บเก็บนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นครับมันจะมีขึ้นมาแบบ อ่าเขาเรียกว่าเป็นการประมูลของเดี๋ยวผมขออธิบายทีหลังดีกว่าเดี๋ยวรอให้ภาพมันขึ้นมาเลย ช่วงที่แบบเวลาเราตีบอสตายแล้วของมันตกครับมันจะมีการประมูลของอย่างหนึ่ง ผมว่ามันทำมาดีมากเลยนะ แบบ อ่าเดี๋ยวฟังดูภาพไปด้วยแล้วฟังผมบรรยายไปด้วยแล้วกันเนาะจะไม่ ตีแต่จะบรรยายเอาเออเนี่ยเนี่ยขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
A loot action has started.
คือตอนเนี้ยตีบอสตายครับแล้ว item ที่มันตก ซึ่งใครที่จะเอา item เนี้ยคุณต้องจ่ายตังค์ อ่าจ่ายตังค์ถ้าคุณไม่จ่ายตังค์คุณก็ไม่ได้อย่างเงี้ยผมจ่ายตังค์ผมสู้ผมก็กดตกลง กด
You have made a bid in the auction.
Y อ่า จะเอาผมยอมจ่ายตังค์ ถ้ามี คนสู้ราคา
A higher bid has been made.
ปุ๊บอ่าเห็นไหมเขาสู้ราคาเขากดมามาเรื่อยๆเป็นการประมูลไปเรื่อยๆครับจนกว่าจนกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่ง ยอม
You have made a bid in the
แล้วคำว่าใครคนใดใครคนใดคนหนึ่งยอมแล้วแล้วยังไงต่อเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง คืออย่างนี้ครับใจเย็นเนาะอ่าถ้าสมมุติเนาะของชิ้นเมื่อกี้สมมุติราคาห้าสิบบาท เรามากันหกคนเนาะ สมมติผมประมูลห้าสิบบาทผมชนะทุกคนยอมหมด ผมต้องเสียตังค์ห้าสิบบาทเพื่อจะได้ไอ้สร้อยเมื่อกี้มาอ่าสร้อยผมได้มาแล้วเงินห้าสิบบาทผมก็เสียไปถามว่าห้าสิบบาทเสียไปให้ใครห้าสิบบาทเนี่ยจะถูกหารห้าให้กับคนที่เหลือห้าคน ซึ่งไอ้ที่เหลือห้าคนเขาก็จะได้กันคนละสิบบาทครับ อืม สุดยอดไหมคือมันเป็นแบบแบบเวลาเวลาเราเราเล่นเกมออนไลน์เนาะเราจะมีปัญหาแบบโห ลงดันช่วยอุตส่าห์ช่วยลงดันแม่งของแรตกแม่งไม่เข้าเราเลยว่ะแบบแม่งไปเข้าอีกตัวนึงโอ้ลงตั้งนานหงอยเลยทีเนี้ยแบบเสียความรู้สึกเลยไม่ได้ของเฟลเลย เกมนี้ไม่มีไม่ได้ครับลงดันได้กันเท่ากันทั้งหมดทุกคน
A dynamic quest has begun.
คนที่จะเอาของคุณ ต้องมีเงิน เออ แต่ถ้าเกิดสมมติคนที่ไม่มีเงิน คนที่ไม่มีเงินเราก็ไม่ต้องกดเอาของไงเราก็กด pass ไปเราก็จะได้ตังค์มาครับ คือของเราไม่ได้แต่ตังค์เราจะได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นการประมูลของเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงใหม่ เดี๋ยวเป็นคืออะไรกันอ๋อ
A loot auction has started.
อ่าเนี่ยขึ้นมาแล้วเห็นไหม ก็คือ ถ้าจะเอาสร้อยเส้นนี้ เห็นนะก็ต้องสู้อ่ะผมสู้ราคาอ่ะ กด
You have made a bid in the auction.
สู้ ราคาอย่างเงี้ยอ่ะไม่ยอมอย่างเงี้ยอ่ะ มันก็จะประมูลไปเรื่อยๆอ่ะอย่างเงี้ยรอเวลานะ
A higher bid has been made.
อ้าวไม่ ยอมอ่ะผมสู้ อ้าว ไม่ยอมอ่ะ
You have made a bid in the auction.
อืมไปดู ที่ใครมัน จบไหมถ้าเกิดเวลาหมดไม่มีคนกดก็จะเป็นของผมครับ
A higher bid has been made.
อ้าว อ่า ไม่ยอมไม่ยอมเหมือนกันอ้าวมาสู้
You have made a bid in the auction.
จะเอาให้ได้อ่า
A higher bid has been made.
อ่ามันไม่ยอมผมก็ ไม่ยอม
You have made a bid in the auction.
อ่า สองคนเนี่ยสู้กันอยู่สองคนเนี่ยอ่า
A higher bid has been made bid in the auction.
อืมอืมไม่ยอมครับไม่ยอม <laughs> จะเอาให้ได้ครับอันนี้
A higher bid has been made.
สร้อย
You have made a bid in the auction.
อืมเอามาประมูลแข่งกันเลยมา สิบสามแล้ว เอา
A higher bid has been made. You have made a bid in the auction.
อืม <laughs> เป็นจะกลายเป็น
A higher bid has been made.
สงครามประมูลของครับ <laughs> สร้อยฟ้า อ่ะผมยอมให้เขาก็ได้เห็นอยากได้นักอ่ะ
Another party member has one bid.
อืมเห็น ไหมทุกคนก็จะได้ ตังค์
The next auction will start.
อันนี้ชิ้นต่อไป เป็นอะไรไม่รู้อ่ะไม่ยอมครับไม่ ยอม
You have made a bid in the auction.
เมื่อกี้ได้กันคนละเท่าไหร่วะเมื่อกี้น่าจะได้กัน หารอะหารห้าครับเมื่อกี้มันเท่าไหร่สิบหกใช่ไหมหารห้า สิบหกหารห้าได้เท่าไหร่อ่ะ ถ้าห้าสองก็สิบ ประมาณสามคนละสามบาทโอ้โห โอ้ราคาแพงครับของชิ้นนี้โอ้สามเงินแล้วโอ้โห โอ้สุดยอด มันคืออะไรทำไมมันถึงประมูลกันแพงขนาดนั้น อือ
You have withdrawn from the auction.
ยอมครับ โอ้โหเนาะเนาะ เก้าสิบบาท
The next auction will start.
อันนี้อะไรเนี่ยโอ้แลแลม่วงโอ้สู้ไหมสู้ไหมโอ้ ปล่อยมันสู้กันไปก่อน เราค่อยรอตลบทีเดียว
You have made a bid in the auction.
สู้ครับสู้สู้หน่อยสู้หน่อยเอา ลดราคานิดนึง
A higher bid has been made.
โอ้ กลายเป็นศึกศึก การประมูล
You have made a bid in the auction.
ยกให้กูเถอะอันเนี้ย
A higher bid has been made.
เดี๋ยวนี้ขายเปล่าวะใช่เดียวกันเปล่าวะบิ๊กโซเปล่าวะ ขอดูก่อน เซล ใช่ อันนี้ใช่อันนี้ไม่มี
You have made a bid in the auction.
โอ้นี่ต้องเอาให้ ได้
A higher bid has been made.
เฮี ย โอ้ย โอ้กูยอมเลยอ่ะ อ่ะ
You have withdrawn from the auction.
<laughs>
Leader has been changed. The next auction will start.
โอ้ รวยจริง อะไรเนี่ย โอ้นี่ผมไม่เอาครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่อาวุธของผมนี่มันเป็นของ อ่าเบดแดนเซอร์อ่า อ่ะยอมให้ เลย
Another party member has won the bid.
<laughs> อ่า เนี่ยเวลาจบดันปุ๊บของมันตกเนี่ยก็มาไล่ประมูลกันทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ย
The next auction will start.
crafting อ่า ขอ
You have made a bid in the auction. A higher bid has been made.
ขอได้ ไหม อืม
You have made a bid in the auction.
กดไป
A higher bid has been made. You have made a bid in the auction.
อืม
A higher bid has been made. You have made a bid in the auction.
อืม อยากได้มันทุ่มมาสิวะเดี๋ยวกูปล่อยให้เลยเนี่ยเออ จ่ายเปล่าเออจ่ายหนักมาเลยเนี่ย
A higher bid has been made.
โอ้ไอ้สัส
You have made a bid in the auction.
แม่งหลอก
A higher bid has been made.
ดาว
You have made a bid in the auction.
ค่อยๆ กดครับต้องค่อยๆดูนะเบื่อบางทีมัน ใส่เป็นเงิน
A higher bid has been made.
มาแล้วเราไปกดภาพมันกดยกเลิกนี่เราเสีย ฟรีเลยนะครับ
You have made a bid in the auction.
อืมเอาเขาไปกันหมดละ ประมูลแข่งกันสองคนเนี่ยเอา
A higher bid has been made. You have made a bid in the auction.
คนอื่นเขาไม่ทนแล้วถ้าเกิดคนอื่นออกจากนั้นไปก็คือจะไม่ถูก
A higher bid has been made.
จะไม่ถูกหารนะครับก็คือเราก็วัดกันอยู่สองคนครับว่าใครจะ ได้
You have made a bid in the auction.
ไม่ปล่อยจริงเหรอวะเนี่ย ตังค์มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
A higher bid has been made.
ผมว่าแล้ว
You have made a bid in the auction.
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
A higher bid has been made.
list อ๋อ list ของการประมูล มันเหลืออะไรบ้าง อื
You have made a bid in the auction.
ม เนี่ยเป็นรายการว่าประมูล
A higher bid has been made.
อะไรไปบ้างแล้ว
You have made a bid in the auction.
win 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 อัน นี้ชนะตลอดเลย
A higher bid has been made.
นี่ใครจ่ายวะเนี่ยโอ้จ่ายหนัก โอ้โหกูยอมเลยอ่ะ จ่ายเงินมาเงี้ยปุ๊บอ่าเรา
Another party member has won the bid.
ก็ได้เต็มเต็มครับเพราะคนอื่นออกห้องไปหมด
All auctions have ended.
แล้วนี่เป็นข้อดีครับเวลาเราลงดันแล้วแบบ เอ่อที่เหลือมันแบบออกจากห้องไปคือเขาเขาขี้เกียจรอเราอ่ะเขาก็จะไม่ถูกหารครับถ้าเราประมูลแข่งกันสองคนเงี้ยถ้าผมผ่านให้ปุ๊บเขาก็จ่ายให้ผมผมก็ได้มาเลยเต็มเต็ม สามเงินนี่คือวิธีการหาเงินคร่าวๆและวิธีการประมูลของเวลาตกดันครับเป็นไงครับสุดยอดมากอ่า แล้วถ้าเกิดคนที่เขาขยันลงแบบทั้งวี่ทั้งวันตะบี้ตะบันลงอยู่เงี้ย เออคุณคิดดูเฮ้ยลืมกด quest โหแม่โจ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปกดข้างนอกก็ได้ ถ้าเกิดเขาลงกันทั้งวี่ทั้งวันฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันอะ แป๊บเดียวอะรวยกันหมดอะครับเออเนี่ยมันสุด ยอดอย่างนี้
The party leader has been changed.
อื ม นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับกลับล็อบบี้ก่อน วิธีกลับล็อบบี้ออกปาร์ตี้ก่อนเนาะ เพราะเราไม่ได้เป็นหัวตี้ อ่านะกลับล็อบบี้กด เอส ซี ก็ได้ครับ Cannot from party legend คุณต้องการไปสู่ล็อบบี้อ่ะ yes sir เดี๋ยวผมจะเสริมล็อบบี้ให้เมื่อกี้ยังขาดไปอีกนิดนึง เรื่องของการหาห้องอ่าดูนะครับ นี่คือรหัสห้องเราสอง สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองสมมุติเพื่อนจะเข้ามาห้องเราเนี้ยเราก็บอกรหัสตรงนี้เพื่อนเข้าไปครับแล้วให้เขากดไฟล์ room เห็นไหมครับมุมบนซ้ายมือข้างๆเลขรหัสเลยมันมีรูปกุญแจกุญแจนี่คือเราจะเซตห้องเราจะล็อกห้องใส่รหัสห้องไว้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ส่วนรูปไฟล์ก็คือเนี่ยให้ใส่ไป รหัสห้องเบอร์อะไรก็พิมพ์มันลงไป พิมพ์เลขลงไปพิมพ์เสร็จปุ๊บก็จะเข้ามาได้อ่ะอย่างเงี้ยอย่างไรห้องของคนเนี้ยสองสองหก แปดห้าสองลองพิมพ์ดูครับ สองสองหกแปดห้าสอง แล้วกดตกลงครับ
Changed to a four-member.
ผมก็จะเข้าไปห้องเขา อ่าเป็นไงครับง่ายๆครับถ้าเราจะออกก็กดตรงประตูออกครับมุมขวาล่างสุดครับ exit lobby ครับอ่ากดแล้วกด yes ครับก็จะกลับไปเมืองเดิมครับ ง่ายๆครับสบายสบายครับถ้าทำ quest หมดแล้วไม่มีอะไรจะทำเราก็มาลงดันเอาก็ได้ครับเป็นการหาเงิน ไปใช้ซื้อยานู่นนี่นั่นเพราะยาเกมเนี้ย ถ้าใครมาได้ลองเล่นแล้วคุณจะเข้าใจครับ อืม อารมณ์ประมาณว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ ถูกหวยรางวัลสามสิบล้านยังไม่พอซื้อยาเกมนี้เลยครับ คุณต้องลองมาดูครับว่าราคายาใน เอ็น พี ซี ที่มันขายอ่ะ สุดยอดแค่ไหนครับอืมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครจะติดตามและเข้ากลุ่มก็อยู่ในลิงก์ข้างล่าง ช่องของ YouTube นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ